เสียงปีดังขึ้น ยกแรกไม่เท่าไหร่ครับมาดูยกที่สอง ท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้าง นิ่งแล้ว นิ่งแล้วจะนิ่งไปถึงไหนเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชม ทุกคู่นะฮะดูดีๆมีเฮแต่ใครจะได้เฮเท่านั้นเอง กรรมการจุดปล่อยก็แม่นเหมือนกัน สั่งให้ ร่องน้ำสีน้ำเงินนั้น ลงมาอีกนิดนึง ลงมาอีกนิดนึง เพราะว่าโขนเรือนั้นยังไม่ตรงกัน เพื่อความยุติธรรมครับ ออกมาแล้วจ้า
เอาแล้วก็พี่น้องก็ตอนนี้ออกมาแล้วก็พี่น้องออกมาไม่หนีไม่รอไม่ขอจะช้าจะไปจะมาจะช้าอยู่ใจนี่เพื่อใส่เต็มที่บนปีกีกันมาเป็นจ้าระบาเลยทีเดียวเจ้าแม่เจอกับเท้าสีเท้าสีติดกับเจ้าแม่ใครจะไปใครจะอยู่ก็ใส่กันมันก็ขาดออกมาเลยทีเดียวตอนนี้ใส่กันมาเต็มแรงแสงมาเต็มสุดเท้าสีทุนทรพี่น้องจากกลุ่มพลังช้างในนามของจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ไอ้แจ็คเกอร์หรือว่าพิทยามานิหุ่นเริ่มใส่กันมาที่นี่ว่าไม่มีขังโซลาวาสอกน้ำก็จะออกตามลำคอไม่หนีไม่รอไม่ขอเป็นผู้แพ้ที่ไหนได้ไปเห็นประตูสำรองว่ายังไงเจ้าแม่เพชรแสงทองเริ่มบี้จี้ตามมาแล้วจ้า
เอาละท่านผู้ชมเที่ยวเล็กว่ายังไงเจ้าแม่เพชรแสงทองนักรับผิดชอบลูกน้ำแดงเท้าสีตะวันหนุ่มเมืองช้างบอกก็รู้ว่าจากก็ต้องมาจากวัดสุรินทร์เจ้าแม่เพชรแสงทองจากว่าหุงคู่ขี้สูสีใส่กันมาไม่มีใครยอมใครครับว่ายังไงโอ้ใส่กันมาเป็นตัวเต็มใส่กันมาแบบจนโอ้โหถ้าผู้ใหญ่ไพฑูรย์ก็ไม่ยอมเจ้าแม่เพชรแสงทองเจ้าแม่เพชรแสงทองและลูกน้ำแดงเท้าสีตะวันเมืองช้างก็รู้น้ำเงินใส่กันมาแบบเต็มเต็มใส่กันมาแบบจานจานนะครับท่านผู้ชม
มาแล้วเว้ยมาแล้วว่ามาแม่ของเขาของเราก็มาเรียกว่ากุ้งหอยปูปลากระโดดกระเด็นกระสานสันเสนเข้าฝั่งโอ้ยเจอจังๆเที่ยวนี้ใส่หมัดหนักๆทีเดียวว่ายังไงแจ็คว่ายังไงแจ็คแจ็คกันลูกผ่ายักษ์หรือเปล่าหรือยักษ์จะผ่าแจ็คอู้จะชักตายแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
เอาละไว้เอาละว่าตอนนี้เจ้าแม่พยายามไล่กอดคอเท้าสีสุนทรแล้วเท้าสุนทรพยายามจะหนีไปจะฉีกตัวนี้ออกมาแล้วฉีกตัวนี้มาออกมาแล้วเจ้าสีสุนทรพยายามฉีกตัวนี้ออกมาเจ้าแม่เพชรแสงทองพยายามไปตามมาเอาประมาณ100 เมตรสุดท้ายจะเข้าเส้นชัยต่างคนต่างไม่ยอมประเภทช่วงยาวสาวลึกประสิทธิ์วัดใจใส่เต็มที่หมดปีกันมาเต็มที่ว่าไม่มีใครยอมใครเริ่มบีออกมาแล้วเริ่มบีออกมาแล้วใครจะไปใครจะอยู่มาดูกันตอนนี้นะจ้า
เอาใกล้เข้าไปนี้พี่กุมารอีกรอยตะวันน้อยๆว่ายังไงเจ้าแม่เพชรสังทองจะกอดคอหอมแก้มเท้าสีตะวันหนุ่มเมืองช้างได้หรือเปล่าหนุ่มเมืองช้างก็พยายามก้มหน้าก้มตาสับพายมองหน้าเจ้าแม่แสงทอง เนี่ยก็สับพายต่อไปหนุ่มเมืองช้างหนุ่มเมืองช้างก็พยายามเจ้าแม่แสงทองก็พยายามขู่ที่ชูสีออกไปครับท่านผู้ชมว่ายังไงว่ายังไงเขาประกาศในกูขอหนุ่มมาที่อยู่ในสนามมาตัวนี้ออกขยับเข้าไปขยับออกไปขยับออกไปจนถึงทีมว่ายังไงเจ้าแม่แสงทองเจ้าแม่แสงทองเจ้าแม่แสงทองก็สีตะวันหนุ่มเมืองช้างใส่กันมาเต็มเต็มใส่กันมาแบบกันไม่มีใครยอมใครกำลังมาเปิดทางกันใครจะอยู่ใครจะไปใครจะบุกใครจะจ่าสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย มาเข่าเป็นตะเก็บตะปวดแย่
ประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 5 ประเภททั่วไป สายเอรอบแรก ร่องน้ำแดงเจ้าแม่เพชรแสงทองร่องน้ำน้ำเงินท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้าง ผลการแข่งขันเรือที่ชนะคือเรือ ท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้างในร่องน้ำน้ำเงินครับ
เอาละครับท่านผู้ชม